รบกวนช่วยแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจินาค่ะ ซึ่งมารู้จักใบฉ่าวทางเว็บไซต์นะคะ แล้วก็มาเปิดคอร์สฝังเข็มที่ Paichao ค่ะ ซึ่งน้ำหนักเดิมนี่ 73 กิโล ฝังมา 7 หรือ 8 ครั้ง น้ำหนักก็ลงไป 7-8 โลเหมือนกันฮะ ซึ่งจีราไม่ค่อยเวลาดูแลตัวเองนะคะ ซึ่งเป็นแม่บ้านและเปิดเป็นร้านอาหาร แล้วก็มา Paichao เนี่ย คุณหมอน่ารัก น้องๆก็น่ารัก สถานที่สะอาด โอโถงดีค่ะ ประทับใจหลายๆอย่างฮะ
แล้วอยากจะให้คุณทางคุณเนี่ยช่วยแนะนำวิธีในการดูแลตัวเองหลังจากที่ได้รับบริการฝังเข็มจากคลินิก Paichao ไปแล้วอะค่ะ
ก็ต้องหมั่นออกกำลังกาย มีเวลาออกกำลังกาย
อืม
ทานให้เป็นมื้อๆ ทานของที่มีประโยชน์ คือผักปลา เนื้อหมูให้ทานที่ไม่มีมัน ส่วนไก่ให้ทานในสันในไก่นะคะ
อืม
แล้วก็เหล้าเบียร์ไม่ทานนะคะ พอน้ำหนักเราลงปุ๊บ ผิวหน้าผ่องใส ทำแล้วดีนะคะ คือยังไงอะ คือวิธีอื่น จีราได้ ลองมาหลายอย่าง แล้วก็หลายเคสแล้วอะ แต่มาเจอฝังเข็มนี่โอเคเลยฮะ perfect เลยอะ ใช่เลย
โอเคค่ะอย่างนั้นขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ดีค่ะ